แฟนคลับทั่วประเทศต่างตกใจ และส่งกำลังใจให้กับนักร้องเสียงอบอุ่น ทอม อิศรา หลังเจ้าตัวเปิดเผยผ่านไลฟ์สด ว่าเพิ่งประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ จากการขี่สกูตเตอร์ล้ม จนได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งกราม คาง ตับ และไต ทอมเล่าว่า ตอนนั้นล้มแรงมากจนกระดูกคางแตก กรามหักทั้งสองข้าง ต้องใส่เหล็กดามเอาไว้บางจุด เนื่องจากอีกข้างหนึ่งอยู่ใกล้เส้นประสาททำให้การขยับกรามทำได้ยากมาก แต่เรื่องร้ายยังไม่จบ เพราะหลังจากตรวจร่างกายด้วย CT สแกน แพทย์พบว่า ตับและไต ฉีก รวมถึงซี่โครงร้าว ซึ่งเกินกว่าที่เจ้าตัวคาดคิดไว้ ต้องนอนโรงพยาบาลนานหลายสัปดาห์เพื่อพักฟื้น ตอนนี้ในช่องปากของเขาถูกล็อกบนล่าง ไม่สามารถขยับกรามได้ตามปกติ จึงต้องฝึกพูดโดยใช้ริมฝีปากแทน ส่วนแขนข้างหนึ่งก็หัก และต้องใส่เหล็กดามไว้ภายใน ด้วยความเจ็บหนักแบบนี้ทำให้น้ำหนักตัวของทอมลดลงมาก เพราะต้องกินอาหารเหลวผ่านหลอด โดยส่วนใหญ่คือ โจ๊กบดละเอียดเท่านั้น แต่ในโชคร้ายยังมีโชคดี เพราะแม้ตับและไตจะฉีก แต่แพทย์ยืนยันว่าไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัด ร่างกายสามารถฟื้นฟูได้เอง ทอมเผยว่า แพทย์ประเมินว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือน กว่าจะกลับมาใช้งานกรามได้ตามปกติ และตั้งเป้าหมายว่าจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน แฟนๆ หลายพันคนต่างหลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจผ่านคอมเมนต์ และขอให้ ทอม อิศรา หายดีโดยเร็ว เพื่อกลับมาส่งพลังเสียงและรอยยิ้มอีกครั้งบนเวที